ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ในในกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ เวลาเข้าใจว่าอยู่ที่ เหลืออยู่ประมาณ สามชั่วโมง สิบหกนาที แต่มีสมาชิกแจ้งไว้ ที่เหลือเวลาตอนนี้นะครับสามชั่วโมง ห้าสิบนาทีก็เกินอยู่ สามสิบกว่านาทีที่ที่ที่ยังขาดอยู่นะครับ เพียงแต่ขอหารือท่านสมาชิกนะครับ เพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยได้มีโอกาสพูดก็ดูแล้วเนี่ย มีท่านที่เสียสละยอมที่จะไม่อภิปรายปรากฏตอนนี้สองท่าน ก็คือท่านพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม นะครับ แล้วก็ท่านภัทราพรวรามิตรนะครับอันนี้ก็ก็สองท่านนี้ ไม่ไม่อภิปราย ส่วนที่เหลืออีกสิบเอ็ดท่าน ก็จะมีคนที่แจ้งเวลาไว้ ยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างสิบห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้างขอหารือท่านประธานนี้ได้ไหมครับว่า ในจำนวนคนที่เหลืออยู่และประสงค์อภิปรายเนี่ย ใครที่แจ้งไว้ยี่สิบเนี่ยนะครับ ก็ให้เหลือสักคนละ ลดลดไปคนละห้านาที นะครับถ้าลดไปคนละห้านาทีเนี่ยเวลาก็ก็ใกล้เคียงแล้ว นะครับ เพราะเข้าใจว่าท่านได้เตรียมเนื้อหาไว้ นะฮะก็มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้น นะครับ แต่ทุกท่านที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็เป็นประโยชน์ เหมือนกันนะครับถ้าเราบริหารจัดการนะครับหรือท่านที่อภิปรายแล้วถ้ามันมีสาระจริงๆนะครับก็อาจจะเลยไปหน่อย นะครับท่านรัฐมนตรีเวลาเหลือนิดเดียวผมก็ไม่ขัดข้องนะฮะ ท่านรัฐมนตรีใช้เวลาไปอีกสักหน่อยแต่นั่นหมายความว่าอาจจะเลยเที่ยงคืนไปหน่อยๆหรือเปล่านะครับก็เราอารมณ์อร่วยกันได้นะครับก็หารือท่านประธานว่าตอนนี้กำหนดในเบื้องต้นท่านที่ยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีก็ลดไปคนละห้านาทีก่อนแต่ว่าถึงเวลาแล้วถ้ามันพูดติดพันพูดแล้วมีสาระก็อยู่ที่ท่านประธานใช้ดุลพินิจที่จะขยับให้แล้วเดี๋ยวเราไป ไป ไปขยับกันที่หลังอีกทีนะครับทุกท่านก็คงจะมีโอกาสได้พูดขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ